สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในรถ FORD RANGER WILDTRAK NEXT-GEN นะครับ วันนี้ครับลูกค้าได้นำรถเข้ามาใส่เป็นกล่อง AI BOX นะครับ ตัวนี้เนี่ยสเปคจะเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ CPU แปด Core ครับ นี่ครับสเปคมีบอกขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ RAM ROM CPU นะครับ แรงจริงๆครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟัง YouTube นะครับ การใช้งานลื่นไหลมากๆนะครับ เปิดแอปแบบแป๊บเดียว เสี้ยววิแอปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
The Avengers weren't my first family. At some point, we all have to choose
Control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมนะ ครับ
between what the world wants you to be
สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ
and who you are.
ติดตั้งผ่านสาย ยู เอส บี แค่เส้นเดียวนะครับตัวนี้ ที่สำคัญนะครับตัวนี้ Android เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบสาม นะ ครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
Natasha, my sister. After all this time, what brings you home?
การใช้งานนอกจาก YouTube เนี่ยเราก็ใช้งาน Google Map ได้ด้วยนะครับ นี่ครับผม แตะสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ไปเมกะบางนา
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข
สะดวกสบายครับตัวนี้
สามสามสี่สี่ เข้าสู่ซอยศรีด่าน สิบห้า
ทีวีออนไลน์ก็สามารถใช้งานได้นะครับลื่นปื๊ดเลย
เอาเป็นว่าถ้ามาโกะอยากเป็นเด็กน่ารักมีแต่คนรักมากๆมาโกะก็ต้องไม่พูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่นะครับ
กล้องรอบคันเดิมของรถนะครับเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ตัดเป็นกล้องรอบคันเดิมแบบนี้เลยนะครับ คืนเกียร์
รีบทำการบ้านให้เสร็จละจะได้กินข้าวเนาะ
กลับมาหน้าทีวีออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ
เออคุณนัทเขาเป็นอะไรอะคะเนี่ย
โอเคครับลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับหรือสนใจกล่อง AI BOX
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ วันนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ย
นะครับ สเปคแรงๆเทพๆแบบนี้นะครับ
ดูมีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะได้กลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ติดต่อมาที่ Mirage Audio สาขาหนึ่งได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปดู
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พีเอส
แม่คุณ